สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการแข่งขัน Shin Gym Battle นะฮะ อาทิตย์นี้ครับก็ เป็นการกลับมาของแชมป์เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะฮะได้กลับมาขึ้นชิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณโบ๊ทนะฮะกับ deck โดราเพาของเขานั่นเองนะครับผมมาปะทะกับชายผู้ เน้นการ control เป็นหลักนะฮะน้องต้นนะครับผมกับ deck คาบิกอนขวางทางนะครับผม ลองดูกันว่าระหว่าง คุณโบ๊ทที่เล่นโดราพาวจะสามารถวาง damage ให้ จากการคาบิกอนไปได้ก่อน หรือว่าฝั่งน้องต้นจะสามารถ control deck ได้สำเร็จนะครับผมไปดูกันเลยครับ นะครับ ก็ฝั่งคุณเบิ้ลฝั่งเริ่มก่อนนะฮะจังหวะนี้เริ่มมาด้วยการใช้โบฟินมิตรภาพครับผม เรียกว่าเปิดตามสูตรนะฮะ เรียกมาเป็นโดราเมชิยะอีกตัวหนึ่งครับผม เป็นโดราเมชิยะ2ใบเลยฮะคราวนี้มีทั้งหมด3ใบในบอร์ดนะฮะ อย่างนั้นติดพลังงานไฟให้กับโดราเมชิยะตำแหน่งต่อสู้ครับผม แล้วก็ผ่าน turn เลยครับผมเป็นฝั่งน้องต้นนะ กับคาปิกอนของเขานะครับแล้วถึงกับเปปเปอร์ฮะ เลือกมาเป็นเนสบอลครับผม กับพัดลมพัดจี้นะฮะ แล้วก็เนสบอล search ต่อเลยครับผมมาเป็นโลตอมวีครับผม เริ่มต้นการ control นะฮะ จากนั้นติดพัดลมให้กับคาปิกอนนะฮะ แล้วก็โลตอมวีครับ ใช้ทันใจจวดสารผ่าน turn ไปครับผม เข้าสู่ฝั่งคุณโบ๊ทครับผม แล้วเปปเปอร์ฮะ โอ้โห support ที่ทุกคนต้องมีจริงๆครับผม เลือกหาเป็น ภาชนะแห่งปัตตภีครับผม เลือกไม่หาลูกอมเหรอฮะจังหวะนี้ หาเป็นดิส รีโวลูชันครับผม และเป็นไฮเปอร์บอลนะฮะ ทิ้งฟูดินกับ พิเจียดไปครับผม หาเป็นโดรันจิครับผม แต่วัฒนาการเป็นโดรันจิเลยครับ จากนั้นครับสั่งสอดแนมครับผม ถือว่าค่อนข้างสวยนะฮะจังหวะนี้ และเลือกเอาเปปเปอร์ขึ้นมาไม่ได้เอาลูกอมครับผม แล้วก็ติดพลังงานพลังจิตให้กับ โดรันจิฮะตอนนี้พร้อมตีแล้วนะฮะ แล้วก็จบติดคาปิก้อนแล้วครับผม 70 damage ครับผม เอฟเฟกต์ของพัดลมนะครับเมื่อโดนโจมตีนะครับย้ายจี้ไปที่ตัวอื่นใน bench นะฮะย้ายจี้พลังงานไฟไปที่ตัวพลังงานตัวที่ตำแหน่งอยู่ใน bench นะครับผม งั้นน้องต้นครับเข้า turn มาแล้วก็โปรคิเกียร์ 2.0 ครับผม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งฮะ เลือกเป็นเปปเปอร์ครับผม เป็นเนสบอลกับผ้าคลุมฮีโร่ครับผม แล้วก็เนสบอลอีกครั้งหนึ่งฮะ มาเป็นคาปิกอนครับ ติดผ้าคลุมฮีโร่ให้กับ โรตอมวีฮะแล้วก็จั่ว3ผ่าน turn ไปครับผม และใช้เป็นเปปเปอร์ครับผมเปปเปอร์ใบที่3แล้วนะฮะอ๋อใบที่2นะของวัวนะ เรียกว่าต่างคนต่างเปปเปอร์ฮะ ยังคงเป็น support สามัญจริงๆฮะ หาไปคิดแต่เอสเปคครับผม มาเป็นผลึกระยิบระยับนะฮะใบนี้ เมื่อโปเกมอนเทเลสทัลที่ติดการเป็นนี้อยู่ใช้ต่อสู้ผมพลังงานใช้ต่อสู้ลดลง1ลูกนะฮะก็สามารถใช้แค่จี้เดียวตีได้นะครับสำหรับเขานะครับผมสามารถใช้2จี้ในการโจมตีนะฮะ หรือเป็นไอเทมติดที่ดีครับผม แล้วก็เป็นลอสวิปเปอร์นะครับ จังหวะนี้ต้องคิดเยอะหน่อยฮะเจอกับ deck control นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นพลาดมีสิทธิ์พังทั้งเกมเลยนะฮะ คำสั่งสอดแนมครับ เอา1ใบไปใต้กองนะฮะ จากนั้น Lost Sweeper ครับผมเอาผ้าคลุมฮีโร่ไป Lost Zone นะผมต่างคนต่างไป Lost นะฮะทิ้งการ์ดใบหนึ่งใบไป Lost Zone เพื่อเอาไอเทมโปเกมอนหรือได้หนึ่งใบไป Lost Zone นะครับผม แล้วก็ติดผลึกรีบเรียบครับผม แล้วตีเลยฮะ ตัวแรกน็อกครับบอลต่ออีก60ครับผม ถือว่าใบเฮฟที่ดีฮะได้จากไพ่มาเป็นสับเปลี่ยนโปเกมอนครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ของพัดลมนะฮะพัดจี้ไปอีกทีนึงฮะ จี้จิตไปอยู่กับโดราพิชตัวหลังครับผมดังนั้นติดเครื่องรางแห่งความกล้าครับผมแล้วก็คุยครับผม กอง5ใบฮะแล้วก็ได้พื้นฐานมาลงเบนซ์นะ ได้มาเป็นนกมืดกับมานาฟี่ฮะโอ้โหยากเลยจังหวะนี้นะครับเริ่มเข้าสู่การ control แล้วฮะ แล้ว Counter Catcher ครับผมลากมานาฟี่ขึ้นมาแขวนนะฮะ โอ้โห ดังนั้นโปเกเกีย 3.0 เราเลือกเป็นโบตันขึ้นมาฮะ อย่างนั้นเราจะสามารถผ่าน turn ไปฮะ วันนี้ยากฮะเพราะว่าตัวมาลาฟี่เหมือนจะโจมตีไม่ได้ฮะ เพราะอาจจะไม่มีจีน่าไม่เด็กนะครับใส่มาแค่เป็น ability เอาไว้กันเบนซ์เฉยๆนะฮะ โดนลากขึ้นไปแขวนอย่างนี้งานหยาบฮะ และเลือกใช้เป็นสับเปลี่ยนโปเกมอนนะฮะ เอาตัวเฮา EX ขึ้นไปครับผม และใช้เป็น ภาชนะแห่งพื้นปัตตภีครับผม ทิ้ง Devolution ครับ เลือกเอาพลังงานพลังจิตและไฟขึ้นมือ และติดพลังงานพลังจิตครับผมให้กับโดราเพาครับผม แล้วก็สั่งตีไปเลยฮะ เรียบร้อยครับได้อีกไพ่หนึ่งครับผม แล้วก็ขอเทิร์นมาปาเนสบอลนะ แล้วก็เอาโบตันเอา ตัวตอมขึ้นมาฮะจากนั้นเคาน์เตอร์เอาคาปิคอนที่อยู่ในเป็นขึ้นไปครับจากนั้น เคาน์เตอร์แคชเชอร์เลือกมานาฟี่แล้วก็ ชาร์จทันใจจวดการ์ด3ใบครับผม มาเป็นคอมโบแขวนเหมือนเดิมนะฮะ ยังคงแขวนได้อยู่นะฮะตอนนี้ คำสั่งของบอสผมเลือกเอามานาฟี่เลือกเอาโรตัสขึ้นมาครับผม ติดจี้ให้มานาฟี่เอามานาฟี่ถอยนะฮะ เลือกเอาโรถเลือกเอาโดลาเพา EX ขึ้นมาครับผม แล้วก็สั่งตีน็อกไปเลยฮะได้ไปอีก2ไพ่ครับผม โอ้โหตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่ฮะ ฝั่งน้องต้นไม่สามารถ control ได้ฮะ แล้วก็ใช้เป็นกองเชียร์แก๊งเยลนะครับผม เลือกเอา support แล้วก็ คาบิคอน2ใบกับ deck ไปนะครับผม แล้วก็ Nest Ball ครับผม เอาคาบิคอนกลับมาฮะ แล้วก็ Counter Catcher อีกใบฮะ โอ้โห มันจะมีเยอะไปไหนนะฮะ จังหวะนี้ยากฮะ เพราะว่าทุกครั้งที่เอามานาฟี่ลงมาต้องเสียทรัพยากรนะฮะ deck คาบิคอน control ก็พยายามตัดทรัพยากรคุณไปเรื่อยๆนะฮะ และใช้เป็นเปปเปอร์ครับผม เลือกไป Hyper Ball กับหินเขียวครับผม และ Hyper Ball นะ เลือกเอาดอนจิขึ้นมาครับผม แล้วก็ คำสั่งสอดแนมครับ มีการเช็คนะฮะว่าต้องเอา1ใบกลับไปกองก่อนนะฮะเลือกเป็นเนสบอลกลับใต้กองไปครับผม และลงในโอแลนวีฮะ เลือกเอาเป็นแผนการของฟูทูขึ้นมาครับผม แล้วก็ใช้ฟูทูครับผม ยกมานาฟี่ขึ้นมือไปฮะ มีเรื่องกล้องเอียงนิดหน่อยขออภัยนะครับ แล้วก็ตีน็อกไปนะฮะ ตอนนี้ไพ่เป็น1-6ฮะไพ่สุดท้ายครับก็จบเกมฮะ จากนั้นใช้เป็นคำเชิญเอริกาครับผม เปิดมือดูครับ จากนั้นเลือกเอามานาฟี่ลงมาครับผม จากนั้นย้ายมาตำแหน่งต่อสู้เลยครับ มานาฟี่ โดนเอริกาเชิญมานะฮะ เดินจั่วครับปัญหาเกิดขึ้นแล้วฮะ ไม่รู้ว่ามีการ์ดอะไรที่จะสามารถทำให้ เอามานาฟี่หนีมาได้หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวสเก็ตบอร์ดให้กับมานาฟี่ฮะแต่ยังหนีไม่ได้อยู่ดีฮะ เพราะคาบิคอนเขาไม่ให้หนีฮะ ใช้เป็นคันเบ็ดชั้นยอดครับผม เลือกพิเจียนขึ้นมา แล้วก็ ลิซาดอน EX แล้วก็พลังงานไฟครับผม มีการตีท้ายเล็กน้อยนะฮะ เผื่อจะเอาคันเบ็ดเข้าเด็กไปนะฮะ แล้วก็ผ่าน turn ไปครับ เข้า turn จั่วผ่านนะ โอ้โห เรียกได้ว่าเล่นอย่างรวดเร็วฮะ ยังคงจั่วผ่านกันรัวๆครับตอนนี้ ยังคง search deck นะฮะ นะครับแล้วเลือกเป็น Hyper Ball ขึ้นมือมาครับผม แล้วก็ search ต่อฮะ ปัญหาคือเหมือนจะไม่มีการ์ดอะไรที่จะเอาลงมาแล้วฮะมานาฟี่ฮะ ยังคงผ่านอย่างต่อเนื่องฮะ เพราะฝั่งนี้เองก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วครับและนั้นจะโมไปฮะ แล้วก็ผ่านเธอกันรัวๆครับผม เดวันดิ้งค่ะจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องคุยแล้วครับเพราะว่ามาจังหวะนี้มันไม่น่าจะมีทางอะไรที่จะไปต่อได้แล้วฮะ ฝั่ง มานาฟี่ฝั่งของคุณโบ๊ทนะครับที่มีมานาฟี่อยู่หมายต่อสู้ก็คือยังเอาไม่สามารถอาจจะเอาลงได้นะฮะ เขาสุดเลยต้องคุยกันแล้วครับว่าจะทำยังไงได้บ้างครับเพราะว่าเวลาก็ใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้ จะต้องเข้ามาช่วยแล้วฮะจังหวะนี้ ต้องดูแล้วครับเหมือนจะไม่มีการอะไรที่จะเอาลงมาได้แล้วฮะ ต้องคุยกันแล้วนะจังหวะนี้ นะเพราะว่าในกรณีที่ไม่สามารถตัดชนะได้นะครับ ก็จะใช้วิธีการ sudden death นะครับก็คือกรณีที่ให้ตั้งเกมใหม่แล้วก็ วางรางวัลใหม่ใครที่สามารถ take life point ได้ก่อนชนะเกมไปนะครับซึ่งด้วยความที่ deck ฝั่งของน้องต้นจะเป็น deck คาปิกอนนะครับผมไม่ได้เป็น deck ที่เน้นไฟเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเป็นคอนโทรมากกว่านะครับ แล้วน้องต้นก็เลยขอยอมแพ้ไปแล้วก็เป็นชัยชนะของคุณโบ๊ทครับผม ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ